อื่นเราก็จะตำพริกที่เราคั่วไว้ก่อนนะคะ ตำไปเรื่อยๆจ้า ตำให้ละเอียดหรือหยาบก็ได้จ้า แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลย พอเราตำพริกได้อย่างที่เราต้องการแล้ว เราก็จะใส่ปลาทูเลยจ้า ตำไปเรื่อยๆจนเนื้อปลาทูของเรา มันฟูขึ้นนะคะ เริ่มได้แล้ว ตำไปก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ น้ำปลาร้าจ้า ที่เราปรุงไว้เรียบร้อยแล้ว ใส่ลงไปเลย อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ว่าอยากได้แบบน้ำหรือว่าแบบแห้งๆ พอเราตำได้อย่างที่เราต้องการแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่ผักเลยจ้ะ เป็นอันเสร็จนะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้คือเสร็จเรียบร้อยจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ตำปลาทูแห้งจ้าเพื่อนๆ น่าอร่อยไหมคะ มาเด้อจ้า ไผมีข้าวเหนียวมากินนำกันเลยจ้า แซ่บๆนำกันเด้อ เสร็จเรียบร้อยจ้า